กับพี่อุ๊บวิริยะนะครับพิธีกรรายการทีวีพูนะครับเอาวันนี้เราพบกับใครคือใครอ่าจากอะไรเรื่องอะไรกันพูดมา
พวกเราจาก Check Out Series ครับคืนนั้นกับนายดาวเหนือครับผม
เหรอ เป็นแนวไหนอะไรยังไงคะ
เป็นแนววายครับ
ว้ายโอ้โหพูดแล้วเสียวไส้
พี่อุ๊บพี่อุ๊บเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ
เหรอได้เป็นตัวแม่เหรอ
นะ
<laughs> ตัวแม่อ่ะชื่ออะไรแนะนำตัว
ฝาก
สวัสดีครับชื่อโบ๊ทนะครับ
โบ๊ทนะฮะโบ๊ทอายุเท่าไหร่เรียนที่ไหน
ก็ เอออายุยี่สิบสองครับ
อ่าเรียนที่ไหน
ตอนนี้ยังยังไม่ได้เรียนครับมีสมัครไว้แต่ยังไม่ได้ไปเรียนสักที
อ่ะ อ่าอ่าเป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนกรุงเทพครับ
เหรอมีแฟนยัง
เออมีคุยคุยอยู่ครับคุยอยู่ครับ
ยังไม่จีบ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ผู้หญิงครับผู้หญิง
อ๋อเหรออ่ะหนูว่าชื่ออะไร
ครับสวัสดีครับเอ็มครับ
อ่าอ่าสูงเท่าไหร่ยาวกี่นิ้วไอ้สูงไอ้ไอ้น้ำหนักไม่ใช่ยาวสูงกี่นิ้วไอ้ยาวกี่เซน
อ่า สูงร้อยแปดสิบครับ
อ่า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 เรียนที่ไหน
อ่าจบจากมกรุงเทพครับ
อืมอืมแล้วบทที่ได้รับเล่นเป็นตัวอะไรมันเป็นยังไง
รับบททีครับ
character
ก็อาจจะเป็นเป็น character เข้มๆนิ่งๆ
เหรอ
เป็นผู้ใหญ่
แล้วต้องมี love scene ไหม
มีครับ
วายใช้ stand-in ไหม
ไม่ใช่ครับ
วายฉันอยากเป็น stand-in ให้เธอร้อยสองเลยเหรอ
ใช้ใช้ใช้วิว
ว้ายตายแล้วเออแล้วต้องเปลือยขนาดไหน
ก็ก็
ต้องไปดู อี พี ศูนย์ครับผม
เหรอก็มั่นใจในเรือนร่างของเราแต่ขาวดีเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
อ่ะคนนี้ชื่ออะไร
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเบสครับชื่อจริงวิทวินวีระวิทยานันท์ครับผม
ครับ อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่ปีครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ
โอ้หน้าเด็กๆหน้าเด็กเหมือนหน่อกล้วยเสียชัดเลยที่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 กำแพงเพชรรับบทเป็นอะไรในเรื่อง
ขอบขอบคุณครับ รับบทเป็นดาวเหนือครับ เป็นนายเอกครับผม
ดาวเหนือโอ้โหชื่อโอเคเลยเป็นอะไรนะ
นายเอกครับ
นางเอก
นะใช่ครับ
เหรอ
นางเอก นางเอกเรียกว่าประมาณนั้นก็ได้
เหรอโอ้ฉัน ฉันเป็นนางร้ายตบเลยดีกว่าอ้าวหนูชื่ออะไร
สวัสดีครับชาครับมารุตครับผมรับบทเป็นนายครับอายุสามสิบเอ็ดแล้วครับ
อ่าอ่าอายุอายุอายุโอ้คนนี้ล่ำ ในเรื่องต้องต้องต้องแยกว่าเป็น king เป็น queen เป็นอะไรนอนคว่ำนอนหงายอ่าข้างหน้าหอยสังข้างหลังหอยแครงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกครับ จริงๆแล้วเราให้อิสระในเรื่องนี้มากๆครับผมอยู่ที่ใครว่าอยากจะเป็น
เหรอ เหรอ
character อะไรใครชื่นชื่นชอบ
อืมอืมอืม
character แบบไหนครับผม
แล้วมีสลับคู่อะไรมารวมกลุ่มอยู่ห้องเดียวกันเลยมีไหมในเรื่อง
ไม่ได้ครับอันนี้ spoil ไม่ได้ต้องรอติดตามครับ
ไม่มีครับ
ใช่
ผม
เหรอเหรอเหรออ่ะอ่ะอ่ะฝากผลงานช่องไหนเรื่องอ่ะฝากผลงานติดตามช่องทางไหนยังไง
เดือนเมษาครับ
ก็ฝากติดตามเรื่อง Check Out คืนนั้นกับนายดาวเหนือนะครับ
ครับ
อ่าติดตามได้ช่อง YouTube
ช่องไหนครับ อ่าอ่าตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงตอนไหนยังไงเริ่มเริ่มเมื่อไหร่
อ่าตอนตอนตอนนี้มี อี พี ศูนย์แล้วครับ on air อยู่ครับผม
อ่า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 ได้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 
แล้วก็จะ on air อีกทีก็เดือนเมษาครับ ปี สองพันยี่สิบสองครับผม
อ่าอ่าอ่า อ่าฝากผลงานแต่ละคนเลยฝากอ่านเลย
ครับผมครับผมก็โบ๊ทนะครับถ้าเป็น ไอ จี จะเป็นเอ่อ B O A T A ขีดล่างนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ครับ ครับ อ่าต่อ
ครับของผม เอ็ม ไอ จี ก็จะเป็น M underscore S A R A Z A ครับผม
อ่า
ผมเบสก็เป็น ไอ จี เบสจุด วี วี นะครับผม
ครับ
ของผมเป็น ไอ จี ก้าวหน้าโปรดักชั่นครับผมสามารถเข้าไป
อ่า
เฮ้ย
ติดตามได้เลยมีพวกเราทุกคนนะครับติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆได้จากช่องทาง
อ่าอ่าพี่อุ๊บ ดีมาก
ไม่ไม่ไอโปรโมท
นั้นเลยครับ
ไอ จี โปรโมท ไอ จี โปรดักชั่นฮะ
ของผม ไอ จี ไอ Gapper ครับ
คนนี้คนนี้ครับ
อืมก็ติดตามไปแล้วก็พี่อุ้มในฐานะที่อยู่ในการบันเทิงมานานเนี่ยก็เหมือนแม่เหมือนยายพวกเธอก็ขอให้
ครับ
รักษาคุณภาพของความเป็นนักแสดงที่ดีตลอดไป
ขอบคุณมากครับ
อย่ากลางดังมีเงินชื่อเสียงเงินทองมากมาย เราจะต้องเป็นตัวเรานะฮะแล้วจะมีคนรักเราให้อยู่ยันๆนานๆยันๆอยู่นานๆยาวๆกันไปเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกเราทุกๆคนนะครับโอเคนะครับ
ขอบคุณพี่อุ๊บนะครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับสวัสดีครั
ครับ
ับ
บอ่ะโพสก่อนโพสสวย
ฝากด้วยครับ
อ่าโพสต์มาเดี๋ยวถ่ายให้
ๆ โพสสวยๆ
อ่า
อ่า
อ่ะอารมณ์กันลุมเร็วอ่ะลุมลุมสัมผัสอ่าโอเค
อ่าบ๊ายบาย
อ่ะติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งสับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ บ๊ายบายอ่ะเดี๋ยวกดติดตามอุ๊บวิริยะ Channel เดี๋ยวพี่ลงให้เย็นนี้